ขาวขาวชอบเดินเล่นในตอนเย็น ดูใบไม้ปลิวไหวและฟังเสียงนกร้อง วันหนึ่ง ขาวขาวถือกล่องนมเปล่าไว้ในมือเพื่อที่จะทิ้ง มันเดินผ่านสวนสาธารณะ เห็นใบไม้ร่วงหล่นอยู่เต็มพื้น และเด็กๆกำลังเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนาน ขาวขาวหยุดมองถังขยะที่อยู่ไกลออกไป แล้วมันก็คิดในใจว่า ถ้าเราจะวางไว้ตรงนี้มันก็จะง่ายดี แต่ถ้าทุกตัวรวมตัวกันทำแบบนั้น สวนสาธารณะก็จะไม่สวยอีกต่อไป ขาวขาวคิดได้ จึงเดินไปที่ถังขยะ แม้จะต้องเดินไกลเพิ่มขึ้นไปอีก มันโยนกล่องนมลงไปเบาๆ แล้วหันมายิ้มกับตัวเอง หนูตัวเล็กที่นั่งอยู่บนม้านั่งเห็นเข้า หนูสงสัยจึงถามขาวขาวว่า ขาวขาว ทำไมไม่วางไว้ข้างทางล่ะ สะดวกดีนะ ขาวขาวตอบเบาๆว่า เพราะที่สาธารณะก็คือบ้านของทุกๆตัวไงล่ะ เราต้องร่วมกันดูแลจริงไหม ลูกนกบินลงมาเกาะที่ไหล่ของขาวขาว แล้วพูดว่า ฉันจะไม่ทิ้งเปลือกผลไม้ไว้บนพื้นอีกแล้ว ขาวขาวยิ้มแล้วก็ตอบว่า ขอบคุณนะ ถ้าเราช่วยกัน โลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นทุกวัน